สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรมาให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะก่อนอื่นนะฮะลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนรีวิวคลิปสดนะฮะผมถ่าย take เดียวจบนะครับลูกค้าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะรถผมได้มาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีและดูดฝุ่นนะฮะแล้วมาทำรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นภาพสดๆชัดๆกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาใจสาย SUV บ้างนะครับลูกค้านะฮะ กับเชฟโรเลตนะฮะ Trailblazer นะฮะ Trailblazer คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะเป็น สองจุดแปด นะฮะดีเซลนะครับลูกค้าแล้วที่สำคัญนะฮะรถคันนี้แต่งได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะฮะได้แม็กยาลายหยดน้ำพร้อมยาง Hankook นะฮะพร้อมยาง Hankook นะฮะยางเป็น เอ ที ทู นะฮะผมลูกค้านะฮะรถคันนี้สวยจัดเลยนะฮะบอดี้เดิมทั้งคันนะครับลูกค้าแก้มเดิมคานเดิมปีกหน้าปีกหลังประตูหน้าประตูหลังเดิมนะครับไฟหน้าไฟท้ายเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับสีเดิมทั้งคันนะฮะลูกค้าตำหนิมีตรงไหนมีบ้างนะฮะเล็กน้อย ซื้อห้างออกห้างใหม่นะลูกค้านะฮะประมาณล้านกว่าบาทนะฮะล้านกลางๆเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะโอกาสลูกค้าที่อยากได้รถสวยๆแล้วเป็น SUV เจ็ดที่นั่งไปใช้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ใครซื้อเชฟเนี่ยผมบอกคุ้มนะฮะผมขายเท่านี้พอนะ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ทะลุยอดนะครับลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจซื้อสดเดี๋ยวผมลดให้นิดนึงนะครับบริการส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้นะลูกค้ายอดได้เต็มนะครับสำหรับที่เป็นลูกค้าเครดิตดีนะฮะถ้าเกิดลูกค้าไม่เคยมีประวัตินะฮะต้องมีเงินดาวบ้างนะครับต้องมีเงินดาวบ้างหรือลูกค้าอยากจะดาวเยอะก็ได้นะครับส่วนรายละเอียดเรื่องการผ่อนค่างวดนะครับติดต่อมาได้นะครับหลังไมค์นะฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูบอดี้รถกันทั้งคันนะฮะสีนี่ผมเคาะตรงไหนนี่บางจัดเลยนะลูกค้านะฮะคือ รถเนี่ยเป็นปี สองพันสิบสาม นะลูกค้าผมแจ้งก่อนนะครับว่าถ้าใครซื้อเชฟโรเลตเนี่ยคุ้มเพราะว่าเชฟโรเลตเป็นแบรนด์รองในไทยนะแต่จริงๆแล้วทางยุโรปทางอเมริกาน่ะเป็นที่ตอบรับเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่า ถ้าเทียบกับแบรนด์หลักบ้านเรานะฮะลูกค้าถ้าเป็น Fortuner เนี่ยปี สิบสาม เนี่ย ขายกันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด Fortuner ผมมีที่ร้านอยู่ปี สิบสาม เนี่ยมีประมาณ ห้าแสน กว่าบาทแต่เชฟ สามแสน กว่านะถูกกว่าอีก สองแสน เลยนะฮะได้ไปอีกประมาณเป็นอีกคันกว่าๆเลยนะครับคุ้มนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูบอดี้รถกันนะฮะสีนี่เคาะตรงไหนบ้างหมดนะลูกค้าองศาประตูชิดมุมหมดนะฮะเพราะว่ารถไม่เคยแกะประตูนะฮะและรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะฮะคิ้วชุดโครเมียมนะครับกับยางชั้นสองนี่ผมจะพูดเสมอยางชั้นสองยังอยู่ครบนะแสดงว่ารถคันนี้จอดในร่มนะครับดูไม่ยากนะฮะลูกค้าดูรถดูง่ายนะขอบยางเนี่ยฮะขอบยางเนี่ยยังไม่มีเปื่อยไม่มีแตกนะฮะยังอยู่ครบนะฮะเสาคานเหล็กหลังคานะฮะพลาสติกไม่มีกรอบนะฮะยางชายล่างนี่ยังอยู่ครบเหมือนเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะบางคันได้มาเนี่ยยางชายล่างนี่หายไปนะครับแสดงว่ารถเขาตากแดดนะครับมันเปื่อยมันลอกไปแผงจิ้งหรีดหน้านะฮะ ยังสดนะยางชั้นสองยังอยู่นะฮะยังไม่หายไปไหนนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมชุบน้ำยาให้นะครับสีก็จะเงาเข้มนะฮะนอกนั้นสีนี่เคาะตรงไหนบางเฉียบเลยนะฮะโลโก้ Trailblazer ยังอยู่ครบนะฮะชุดโครเมียมมือเปิดประตูนะครับยังอยู่ครบนะฮะตำหนิมีบ้างนะลูกค้าเนี่ยเนี่ยสังเกตดูนะ ขอบประตูเนี่ย บางทีเจ้าของเดิมเขาเปิดไปโดนกระแทกเสานะฮะอาจจะมีรอยบ้างนะครับนะฮะนอกนั้นยังสวยนะครับเสากลางประตูชายบนยันล่างชิดมุมหมดนะครับชิดมุมหมดนะฮะ นอกนั้นยังสวยนะครับคือจริงๆอ่ะตำหนิเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าผมถ้าผมไม่ชี้ให้ดูนี่มองไม่เห็นนะฮะ อันนี้มีจุดนิดนึงนะฮะอันนี้ผมไม่ได้เก็บให้นะลูกค้าผมจะขายไปอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้น่าจะไปโดนอะไรเปิดประตูไปโดนอะไรกระแทกนิดนึงนะฮะเสียดายสีเดิมนะถ้าเราไปเก็บมันต้องเก็บทั้งชิ้นเสียดายสีเดิมนะฮะ องศาประตูขอบชิดมุมหมดนะฮะชายบนยันล่างเลยนะฮะชอบแม็กมากนะครับ นะฮะชอบแม็กมากนะครับแม็กกับยางสวยมากนะครับ นะฮะแต่งได้อย่างลงตัวเลยนะครับ นะฮะสีนี่เคาะตรงไหนบางหมดนะฮะกันชนท้ายไม่เคยแกะนะฮะ กิบล็อกไม่เคยหลุดนะฮะ นะฮะสภาพยังสวยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะลูกค้าสภาพนี้นะฮะ นะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ นะฮะโลโก้ Trailblazer นะครับตัวนี้เป็นตัว แอล ที แซด นะครับลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะผมลืมแจ้งไปนะครับถ้าเป็นตัว แอล ที แซด เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับมี Airbag มี เอ บี เอส มี Cruise Control ล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติที่สำคัญมีจอและมี Navigator มีระบบนำทางให้นะครับ สีนี้เคาะบางทุกจุดเลยนะฮะ นะฮะ เซ็นเซอร์ตรงนี้หลุดไปนี่มั้ง หลุดไปดวงหนึ่งนะฮะ ไม่น่าเกลียดนะครับลูกค้านะฮะ นะครับถือว่าสภาพโดยรวมยังโอเคเลยนะ นะฮะ ไอ้โลโก้เลขสองเนี่ยมันหักไปเดี๋ยวผมเบิกศูนย์ให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับนอกนั้นโลโก้เชฟโรเลตนะฮะ ดูราแม็กยังอยู่ครบนะฮะดีเซลนะครับ สวยกริบเลยนะฮะ ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะลูกค้ากระจกเดิมทุกบานนะขอบประตูองศาเนี่ยฮะชิดมุมหมดนะฮะไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะฮะ นะฮะไฟทับทิมยังอยู่ครบนะฮะเนี่ยครับกิ๊บล็อกเนี่ยยังอยู่ครบนะไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคเลยนะฮะผมเคาะตรงไหนบางหมดนะฮะประตูแน่นทุกจุดนะฮะ ขอบองศาประตูนะครับฝั่งหลังซ้ายก็ยังชิดมุมอยู่นะครับ ขอบยางสวยทุกด้านนะลูกค้าขอบยางขอบยางประตูรถนะครับสวยทุกด้านนะครับสีด้านสวยหมดเลยนะครับ นะฮะเคาะตรงไหนนี่บางเฉียบเลยนะฮะเสากลางด้านซ้าย โอ้องศานี้เป๊ะเลยนะฮะเพราะประตูไม่เคยแกะครับถ้าบางคันประตูเคยแกะมาเนี่ยมันจะไม่ตรงแบบนี้นะฮะ เคาะตรงไหนนี่บางตรงนั้นนะครับสีนะฮะ นะเคาะตรงไหนนี่บางตรงนั้นนะฮะบันไดไม่มีไม่มีร่องรอยนะครับมันจะเป็นรอยด่างเดี๋ยวผมชุบน้ำยาให้นะครับ นะฝั่งนี้โลโก้ Trailblazer ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ประตูหน้าขอบองศาประตูชิดมุมหมดนะฮะ นะครับถือโอเคเลยนะฮะถ้าถามผมนะผมว่าภาพนี้ถือว่า ไฟหน้าโอเคเลยนะครับแก้มหน้าฝั่งซ้ายนะฮะซุ้มล้ออยู่ครบทุกด้านนะลูกค้าซุ้มล้อด้านในนะ ซุ้มล้อด้านในอยู่ครบทุกด้านนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกโรงงานให้นะครับ นะฮะไฟยังใสนะลูกค้าไฟเดิมนะ ฝากระโปรงมีรอยบ้างนะลูกค้า เดี๋ยวผมจะลองใช้น้ำยาขัดดูถามว่ารอยอะไรนะครับ ถ้ากล้องมาซูมใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นรอยหินรอยแมลงนะฮะแต่มันไม่เยอะนะ มันเป็นจุดเล็กๆเนี่ย คือถ้านี่ผมไม่ได้ทำให้นะครับเพราะเสียดายสีเดิมนะฮะ คือถ้าไม่สังเกตนี่จะมองแทบไม่เห็นเลยนะ ถ้าไม่สังเกตนะฮะแต่ผมก็จะแจ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้ในนี้นะฮะไว้ในคลิปเวลาลูกค้ามาดูรถจริงก็จะได้จะได้ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะฮะ ภายในกริบมากเลยนะฮะ เพราะว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะมี multifunction พวงมาลัยแล้วได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะข้างในจะเป็นสีครีมนะฮะเบาะข้างในจะเป็นสีครีมแล้ว กระจกปรับไฟฟ้าพับข้างไฟฟ้านะครับไมล์คันนี้อยู่ประมาณ สองแสน กลางๆนะฮะ นะฮะพวงมาลัยใหม่มากนะฮะไม่มีด่างไม่มีลอกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะตั้งให้ตรงนิดหนึ่งนะครับมี cruise control มี multifunction พวงมาลัยให้นะครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะครับที่สำคัญนะครับคันนี้
โฟวิน
เป็น four ไหม อ๋อลืมแจ้งไปตายแล้วคันนี้เป็น four นะครับ เป็น four wheel นะครับผมลืมแจ้งนะฮะเป็นตัว four นะครับ ตัว four นะครับตั้งขับสองตั้งขับสี่ได้นะครับลูกค้าแล้วคันนี้มีขับสี่ high ขับสี่ low นะครับขับสี่ low ก็คือความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอาไว้ขึ้นเขาระดับแนวชันนะฮะ นะฮะแล้วก็ขับสี่ high ก็คือวิ่งเกินร้อยเกินหกสิบขึ้นไปนะครับ นะฮะสวยกริบเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเปิดพรมพื้นให้ดูนะฮะทุกคลิปเนี่ยผมให้ลูกค้าดูหมดนะ นี่ขนาดพรมพื้นไม่ได้ทำอะไรนะฮะ สภาพอย่างนี้ถือว่าสะอาดนะครับลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะขัดจะฟอกชุบน้ำยาให้อีกทีนะฮะพวงมาลัยไม่มีด่างไม่มีแตกไม่มีลอกนะครับคอนโซลไม่มีแกะไม่มีบวมนะครับหัวเกียร์ไม่มีถลอกนะฮะลูกค้ามีรอยบ้างนะฮะเบาะปีกไม่มีแตกไม่มีฉีกหักนะฮะเบาะยังสวยนะครับ สภาพแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะปุ่มปรับโลโก้ต่างๆยังไม่มีลอกชุดมือจับประตูชุดโครเมียมไม่มีลอกนะฮะลูกค้า นะแผ่นตัดแผ่นตัดพลาสติกยังสวยยังดูดีนะฮะประตูนี้ไร้ตำหนิเลยนะครับใช้คำว่าไร้ตำหนิอันนี้ขนาดยังไม่ได้ฟอกนะครับถือว่ายังสวยเลยหนังไม่มีบวมไม่มีหลุดออกมานะครับ นะฮะ ประตูด้านหลังนะครับ ด้านหลังฝั่งคนขับเบาะใหม่มากนะลูกค้า นะฮะเบาะใหม่มากเลยนะครับ เบาะสะอาดสุดๆนะฮะเนี่ยแล้วมันเขาจะพับได้แบบนี้เนี่ยนะฮะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะยิ่งเบาะแถวหลังเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะฮะแทบจะไม่มีรอยคนนั่งเลยนะครับ นะครับ Trailblazer เนี่ยคือซื้อมือสองผมบอกกันเลยคุ้มนะฮะคุ้มมากๆนะ คือคุ้มคุ้มสุดเลยนะครับ คุ้มคุ้มสุดๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขึ้นมาอย่างนี้อ่านี่ นะครับชายบันไดล่างต่างๆเบาะปีกไม่มีแตกนะฮะลูกค้ามีริ้วรอยของการใช้งานบ้างแต่ถือว่าน้อยนะครับ นะฮะพรมหลังก็ยังสะอาดเหมือนเดิมเหมือนข้างหน้าเลยนะฮะ นะฮะฝ้าเพดานถือว่ายังสะอาดนะครับลูกค้าสภาพนี้นะฮะ แอร์มีชุดหลังให้ด้วยนะครับแอร์มีชุดหลังให้ด้วยนะครับ นะฮะสภาพนี้ถือว่ายังโอเคเลยนะครับ นะครับแผงประตูไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับแผงประตูฝั่งหลังด้านขวานะฮะลูกค้าสังเกตดูนะชายล่างเนี่ย บางคันเนี่ยคือถ้ารถดูแลไม่ดีเนี่ยพวกนี้จะเป็นรอยเต็มเลยนะคันนี้ ร่องรอยแทบไม่มีเลยนะฮะ นะฮะถามว่ามีไหมร่องรอยมีแต่มีน้อยนะครับลูกค้าแผงประตูยังสวยนะชุดมือจับประตูชุดโครเมียมยังดูดีนะฮะ ยังโอเคเลยนะฮะนอกนั้นตะเข็บประตูเดิมหมดนะฮะจริงๆผมเช็คหมดแล้วนะยิ่งกระดูกงูแผงกระดูกงูเนี่ยจริงๆผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ ผมดึงดูหมดแล้วนะฮะแต่ผมไม่ได้ดึงให้ในคลิปให้ดูทั้งหมดเพราะว่า เพราะว่าบางทีมันกินเวลาคลิปวิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ นะฮะผมการันตีให้ละกันนะฮะว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำนะฮะไม่เคยจมน้ำนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนี้การันตีให้เลยนะครับลูกค้าท่านไหนซื้อจากผมไปแล้วเอาไปเช็คช่างแจ้งว่ารถจมน้ำมาพลิกคว่ำมานะผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมการันตีให้นะครับเพราะว่าเราขายรถมาหลายปีนะฮะค่อนข้างตรงไปตรงมาด้านหลังสภาพถือว่ายังใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะฟอกจะขัดให้อีกทีพลาสติกไม่มีแตกไม่มีกรอบนะฮะ นะฮะตะเข็บองศาเดิมหมดนะฮะฝากระโปรงไม่เคยแกะนะ ฝาท้ายไม่เคยแกะนะฮะ เดิมๆจริงๆเลยเหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับ ที่หายไปสามวันไม่ใช่อะไรนะครับลูกค้าเพราะว่าฝนตกนะฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะฮะสามวันนี้นะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับ เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายหลายๆคันเลยนะวันนี้ผมถ่ายคลิปเป็นสิบคันเลยนะครับเพราะว่าอั้นมาประมาณสามวันแล้วฝนที่นนทบุรีตกอย่างรุนแรงเลยนะฮะตกติดต่อกันหนักมากนะครับ นะฮะองศาขอบประตูหลังฝากระโปรงท้ายชิดมุมหมดนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะฮะ ไม่เคยแกะนะครับ นะฮะเบาะข้างหลังจะพับได้นะครับเวลาเราพับไปเขาก็จะเรียบแบบนี้เอาไว้บรรทุกของได้นะครับอันนี้ก็จะมีชั้นวางแก้วให้นะครับ เราจะใช้งานก็ดึงขึ้นมานะฮะ อเนกประสงค์สุดๆนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังฝั่งซ้ายบ้างนะครับประตูแน่นมากเลยประตูแน่นทุกจุดนะครับ นะแผงประตูนะครับแทบว่าผมใช้คำว่าแทบว่าไร้ตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับ นะฮะคุ้มนะราคานี้นะฮะสามสิบห้าห้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับซื้อใหม่นี่มีล้านห้านะครับซื้อมือสองเอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ยังได้อยู่นะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ยังจัดให้ได้อยู่นะครับ นะฮะ เบาะนี้ก็ยังสวยนะครับด้านหลังเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้า น็อตเนี่ยผมแจ้งเนี่ยน็อตประตูไม่เคยแกะนะสักตัวเลยนะฮะ ไม่เคยถอดนะครับ เดิมหมดนะครับเบาะด้านหน้าซ้ายนะครับปีกไม่มีหักไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะครับแผงประตูนะฮะไร้ร่องรอยนะมันจะมีรอยเปื้อนต่างๆอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างให้ขัดให้อีกทีนะฮะ นะครับ นะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับคันนี้มีถุงลมนิรภัยสองลูกนะฮะลูกค้าเพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ สภาพแบบนี้ยังโอเคเลยนะฮะได้ข้างในเป็นสีครีมด้วยนะครับ นะฮะ สวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะเดี๋ยวผมจะ test ห้องเครื่องนะฮะผมแจ้งลูกค้าเสมอทุกคลิปนะฮะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะอยู่ไกลนะครับผมอยู่ติวานนท์สี่สิบห้านนทบุรีนะครับเจอรถที่ใช่ถูกใจอยู่กับเรานะครับติดต่อซื้อได้เลยนะผมบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ฟรีนะครับทั่วประเทศไทยนะฮะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ คนเราไม่มีโอกาสเปลี่ยนรถบ่อยนะครับเงินทองหายากนะลูกค้าคนเราอ่ะใช้รถที ห้าถึงสิบ ปีนะครับใช้รถทีหลายปีนะฮะเจอรถที่ใช่ถูกใจติดต่อซื้อมาได้นะครับดีกว่าซื้อรถใกล้ๆแล้วได้รถไม่สวยนะครับราคาแพงอีกอย่างเงี้ย นะฮะที่ผมขายถูกคือผมเอากำไรน้อยนะครับผมเน้นรถออกเยอะๆแล้วผมอยากให้ลูกค้าได้ใช้รถที่สวยและราคาถูกจริงๆอันนี้คือเป้าหมายของผมนะครับถามว่ากำไรมีไหมมีแต่มันมีน้อยนะครับแต่เน้นขายเยอะนะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทห้องเครื่องยนต์นะ ทีเดียวติดนะครับ ใช้คำว่าไม่มีตำหนิเลยนะครับระบบเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะฮะกับงาน body นะครับสภาพแบบนี้นะครับ ถือว่ายังโอเคเลยนะฮะ ถือว่ายังโอเคเลยนะฮะ นะครับ นะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ มันมีนะครับมันมีนะฮะ ผมที่ผมไม่ได้ใส่ให้เพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นสภาพของในระบบในเครื่องยนต์นะฮะอันนี้ผมแจ้งเลยนะฝาครอบเครื่องผมมีนะครับ บางคันเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยเรามองไม่เห็นข้างในอะไรเลยนะครับมันปกปิดนะฮะอันนี้ผมเปิดเลยนะฮะเปิดฝาห้องเครื่องออกนะครับเพื่อให้กล้องได้เห็นความสมบูรณ์ของชุดสายไฟชุดหัวฉีดต่างๆนะฮะ นะฮะเทอร์โบนะครับชุดท่อพลาสติกท่ออากาศนะฮะคันนี้สภาพโดยรวมยังกริบเลยนะฮะยังกริบนะฮะไม่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแผ่นยางข้างยังอยู่ครบนะฮะ บางคันแผ่นเนี้ยแตกกรอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ยางยางกันความร้อนเนี่ยอยู่ครบนะบางคันยางพวกนี้ฉีกขาดไปแล้วนะครับ นะฮะ ตะเข็บเดิมหมดน็อตหน้าเดิมหมดนะฮะน็อตไม่เคยแกะนะฮะ น็อตไม่เคยแกะนะฮะคันหน้าเดิมนะครับ เครื่องนิ่งมากนะลูกค้านะฮะ นะฮะที่สำคัญนะครับตะเข็บเดิมหมดนะครับเนี่ยฮะตะเข็บเดิมตั้งแต่บนยันล่างเลยนะฮะ ตะเข็บเดิมทุกจุดนะฮะ นะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะลูกค้ายังไม่เคยมีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับถือว่าสภาพเนี้ยผมถ้าถามผมนะสมบูรณ์มากนะฮะซื้อไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะฮะซื้อไปใช้เป็นปีขายยังไม่ขาดทุนเลยนะครับซื้อกับผมเพราะผมตั้งราคาถูกนะฮะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับเราจะมีรถดีๆสวยๆนะครับมาให้เห็นรีวิวให้ดูอยู่ทุกๆวันนะครับขอบคุณครับ